ผู้หญิงอะค่ะ หินปูนในหูอะน้ำในหูไม่เท่ากัน แล้วก็มีผู้ชายพี่ผู้ชายอะเขาเป็นที่ข้อกระดูกข้อเท้า แล้วก็มีพี่ผู้หญิงอะเขาปวดทั้งตัวเลย แล้วเขาหายอีกคนนึงก็ปวดข้อมือที่มือฝ่ามือเขาหายหมดเลยนะคะอาจารย์ยังแบบยังเขายังพูดถึงอาจารย์ตลอดเลยค่ะ จากชุมพรค่ะอาจารย์จากชุมพรค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อปอมแปมค่ะ
เศรษฐีป๋อมแปมจากชุมพรนะ
ค่ะ
ตอนนั้นเจอกันที่บึงโขงหลงเนี่ย
บึงโขงค่ะที่เป่าให้ที่ตำหนักของปู่มหาวันชัยอะค่ะ มีพี่ๆเขาเป็นค่ะ พี่ๆเขามีการปวดตรงตามตัว แล้วก็ปวดข้อเท้าแล้วก็เป็นไอหินปูนในหูอะค่ะ แล้วก็ดีขึ้นอาจารย์ดีขึ้นมากแล้วคิดถึงก็เราไม่มีเวลาไปหาอาจารย์หนูก็ไม่ได้ไปคิดถึงอาจารย์ตลอด ตลอดแต่เรามีภาระนะคะอาจารย์ก็อยากจะไปหาอาจารย์ แต่ตอนเนี้ยมันถึงเวลาอาจจะเป็นบุญของหนูที่ได้จะได้สัมผัสกับอาจารย์จะได้เจอกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งก็เลย นัดกันไว้ว่าจะไปหาอาจารย์20กว่าๆเนี่ยค่ะ
อ๋อ
มีผู้หญิงอะค่ะ หินปูนในหูอะน้ำในหูไม่เท่ากัน แล้วก็มีผู้ชายพี่ผู้ชายอะเขาเป็นที่ข้อกระดูกข้อเท้า แล้วก็มีพี่ผู้หญิงอะเขาปวดทั้งตัวเลย แล้วเขาหายอีกคนนึงก็ปวดข้อมือที่มือฝ่ามือเขาหายหมดเลยนะคะอาจารย์ยังแบบยังเขายังพูดถึงอาจารย์ตลอดเลยค่ะ
ยินดียินดี
ค่ะ
แล้วจะมากี่วัน จะมาเที่ยวแถวอีสานใต้ใช่ไหม
จะไปทำภารกิจเสร็จแล้วก็จะลงมาหาที่อาจารย์สักวันสองวันเนี่ยค่ะ ได้ไหมคะอาจารย์
ได้ได้ได้มา
ค่ะ
จะมากี่คน
จะไปกันสี่คนค่ะ
อ๋อยินดีนะ มา
ค่ะ
สาธุสาธุนะ
สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ สาธุ
เฮงๆปังๆนะ ก่อนมา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เศรษฐีป๋อมแปมจากชุมพร